คุณเคยเห็นคนที่ชิลเท่าพี่ชายคนนี้ไหม ขนาดติดอยู่ในทะเลสามวันสามคืนเขายังไม่แสดงท่าทางตื่นตระหนก นั่นเป็นเพราะเขามียาเม็ดชูกำลัง ที่เมื่อกินเข้าไปหนึ่งเม็ดก็จะเท่ากับกินวัวหนึ่งตัว เขาจึงลองกินยาสี่เม็ดในครั้งเดียว แต่เพราะกินเยอะเกินไปทำให้เขาช็อกจนตัวเกร็ง เพื่อบรรเทาอาการปวด เขาจึงต้องนอนท่าที่เคยฝึกมาจากยิมนาสติก ตกดึกคืนนั้นขณะที่เขากำลังพักผ่อน ขาข้างหนึ่งก็ได้ห้อยลงทะเล ฉลามที่ได้กลิ่นหอมของเท้า จึงว่ายเข้ามาด้วยความเร็ว แต่เพราะเขากำลังละเมออยู่ จึงพลิกตัวหนีไปอีกฝั่ง ทำให้มืออีกข้างที่อยู่ในน้ำกำลังจะกลายเป็นมื้อค่ำของฉลาม ในนาทีวิกฤต ชายหนุ่มก็พลิกตัวอีกครั้ง ทำให้ฉลามที่กำลังหิวหมดอารมณ์และว่ายหนีไป แต่เพราะชายหนุ่มนอนละเมอ เขาจึงลุกขึ้นมาเต้นและนั่นทำให้เขาพลัดตกเรือ ฉลามที่ได้โอกาสกินโอมากาเสะมื้อดึกจึงรีบว่ายกลับมาที่เดิม ชายหนุ่มจึงรีบกลับขึ้นไปบนเรือเขาพยายามใช้หมวกฟาดมัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือหมวกโดนกัดจนเป็นรู เขาได้แต่นั่งหน้าเหวอเตรียมรอรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น